สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ดาวโจนส์สตาร์ไม่ได้ลงให้นะครับลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆก็จะเป็นหุ้นดาวโจนส์แทนเนาะท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับก็ไปที่นะครับหน้าช่อง YouTube เนาะเดี๋ยวตอนเช้านะครับพี่ๆเดี๋ยวตอนเช้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะโพสต์นะครับในช่องชุมชนเนาะท่านใดที่สนใจนะครับพี่ๆเนาะก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามา เป็นสมาชิกในกลุ่มได้นะครับพี่ๆในหน้าช่อง YouTube ผมนะครับแล้วเข้าไปตรงช่องชุมชนนะครับจะมีคำว่าช่องชุมชนเนาะนะครับพี่ๆ นะครับท่านใดก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับแล้วก็ผมจะลง QR code ไว้แล้วก็พี่ๆก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับมาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับผมในกลุ่มก็หลากหลายแนวทางนะครับเข้าไปรับชมดูก่อนได้เนาะไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้ของเรามาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับพี่ๆหลุดไป2รอบนะครับลาวกาชาดให้9กับ3ผลที่ออก75212นะครับหลุดไป นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้2กับ6เนาะผลที่ออก09533นะอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆดาวโจนส์สตาร์นะครับให้4กับ0นะครับผลที่ออก80795นะครับเนาะของเราเน้น06ออก07นะครับใครรูดที่0เข้าไปที่07นะครับมาสายรูดเนาะ95ออกตัวเดียวกันนะครับผม กับดาวโจนส์ VIP นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดผมมีอาจจะมีเสียงคล้ายๆว่าอาจจะมีเสียง แปลกๆนะครับผมก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมพูดไปแล้วผมไอ นะครับผมไอแล้วผมกั้นไม่อยู่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับไอบ่อยมากนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ <coughs> ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่1แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 72นะครับ75 79นะครับ15 17 19นะครับ3ตัวให้ไปที่175นะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้0กับ4รูดที่0นะครับ03 05 09นะครับ43 45 49นะครับผม3ตัว403นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้นะครับหลังจากหยุด2วันเนาะ เสาร์อาทิตย์นะครับไม่ได้ลงให้เนาะวันนี้วันจันทร์นะครับใครชื่นชอบแล้วยังไง ค่อยตามนะครับ ผมได้เลข8แล้วก็เลข1นะครับพี่ๆสายรูด ให้ไปที่เลข1 10 15 19นะครับ80 85 89นะครับ3ตัว810นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับเนาะตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันนะครับผมก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ